ไปติดตามนะครับเรื่องของภารกิจของท่านอธิบดีกรมศิลปากร ได้นำคณะทำงานลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการบูรณะโบราณสถานพระเจดีย์บนเขารูปช้างครับพร้อมรับมอบเงินสนับสนุนในการบูรณะ เสริมความมั่นคงให้กับเจดีย์นะครับจำนวน 340,000 บาทไปติดตามครับ นายกิติพันธ์ พานสุวรรณอธิบดีกรมศิลปากรพร้อมด้วย นายพงษ์ทันสำเภาเงินครับผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 11 สงขลานายเฉลิมชนวันทองผู้อำนวยการหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ พระชนมพรรษาสงขลา นางสาวนะครับพรสุรีกอนันทารองประธานกรรมการบริหารฝ่ายกิจการองค์กร ของบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อทำการตรวจเยี่ยม โครงการบูรณะโบราณสถานพระเจดีย์บนเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ซึ่งก็เป็นเจดีย์ครับที่มีความสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของคนนะครับแล้วก็คู่กันในพื้นที่จังหวัดสงขลาและถูกสร้างขึ้นโดยเจ้าพระยาวิเชียรคีรีหรือว่าชื่อเดิมครับบุญสัง ผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลาในสมัยรัชกาลที่ 4 โดยทางกรมศิลปากรก็ได้ขึ้นประกาศทะเบียนพระราชของพระเจดีย์บนเขารูปช้างครับเป็นโบราณสถานสำหรับชาติในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 52 ตอนที่ 75 วันที่ 8 มีนาคม 2478 หน้า 3714 ครับ สำหรับเจดีย์บนเขารูปช้างก็จะมีลักษณะเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูน ตั้งอยู่บนก้อนหินใหญ่ ฐานเจดีย์ครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างยาวด้านละ 2.50 เมตร องค์ระฆังทรงเหลี่ยมแบบย่อมุมไม้ 12 สภาพปัจจุบันมีความชำรุดทรุดโทรมครับยอดเจดีย์หัก ซึ่งถูกสันนิษฐานว่าถูกฟ้าผ่าเมื่อปี 2478 แต่อดีตหัวหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลาก็ให้ความเห็นนะครับว่า ยอดเจดีย์น่าจะหักเนื่องจากถูกกระสุนปืนของกองทัพญี่ปุ่นที่บุกจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2484 ทั้งนี้องค์เจดีย์ดังกล่าวเคยถูกขโมยมีการลักนะครับขุดฐานเมื่อปีพุทธศักราช 2516 แต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าได้มีการนำโบราณวัตถุและสิ่งของมีค่าอะไรไปบ้าง จากนั้นนางสุริพันธ์ ณ สงขลานะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เดินทางเป็นประธานในพิธีรับมอบเงินประมาณนะครับในเรื่องของงบประมาณที่ใช้ในการสนับสนุนโครงการบูรณะเจดีย์บนเขารูปช้างครับระหว่างนายกิติพันธ์ พานสุวรรณ อธิบดีกรมศิลปากร กับนางสาวพรสุรีกรนันทารองประธานกรรมการบริหารฝ่ายกิจการองค์กร บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด จำนวนเงินครับ 340,000 บาทหน้าห้องประชุมหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ พระชนมพรรษาสงขลาเพื่อใช้บูรณะเสริมความมั่นคงแก่องค์เจดีย์ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มศักยภาพของโบราณสถาน ที่สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ แล้วก็สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้นครับ นางสุริพันธ์ ณ สงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดเผยว่า ทางจังหวัดสงขลาก็มีแผนในการพัฒนาโบราณสถานเจดีย์บนเขารูปช้างร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อบูรณะปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ของโบราณสถานให้มีความมั่นคงแข็งแรงครับเสริมสร้างคุณค่าความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของพื้นที่ และพัฒนาศูนย์รวมนะครับจิตใจของประชาชน ให้มีการเชื่อมโยงกับการส่งเสริมกิจกรรมทางวัฒนธรรม ทั้งนี้การตระหนักรู้ถึงคุณค่าและความสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมของภาคส่วนต่างๆนั้น ก็จะนำไปสู่การร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชน ซึ่งก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีและก่อให้เกิดการอนุรักษ์พัฒนามรดกทางวัฒนธรรมของชาติอย่างยั่งยืนต่อไป ขณะที่นางสุริพันธ์นะครับนางพรสุรีกรนันทารองประธานกรรมการบริหารฝ่ายกิจการองค์กร บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดกล่าวว่า บริษัทนะครับมีความภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนความร่วมมือในโครงการบูรณะเจดีย์เขารูปช้างซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าและก็พร้อมที่จะช่วยหนุนเสริม ร่วมในการพัฒนาเจดีย์เขารูปช้างให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับของจังหวัดสงขลาต่อไป ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับในหลายๆอำเภอเราก็จะเห็นนะครับว่าสถูปเจดีย์โบราณสถานต่างๆที่ เก่าชำรุดทรุดโทรมเนี่ยนะครับทางกรมศิลปากรร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่และที่สำคัญครับก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากภาคเอกชนมาเป็นอย่างดีนะครับก็ค่อยๆทยอย ปรับปรุงแก้ไขนะครับบูรณะซ่อมแซมให้ดียิ่งขึ้นเพราะว่าหลังจากทุกอย่างที่คลายลงนะครับนักท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียงรวมไปถึงนักท่องเที่ยวมาเลเซียอินโดนีเซียนะครับที่จะหลั่งไหลเข้ามาก็จะช่วยนะครับปรับปรุงพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ